สวัสดีครับ ตอนนี้เรา มาเที่ยววัดถ้ำ ที่เมืองปานนะครับ เราเข้าไปชมข้างในกัน พร้อมกับกราบไปกราบพระ เชิญติดตามไปแล้วครับ เราเดินขึ้นไปบนเข้าไปในถ้ำนะครับ นี่พระพุทธรูป พ่ออยู่นะครับ
ไว้เนี่ยกะไว้นอกเนี่ยกะ
เราเข้ามาปากถ้ำมากราบพระฤาษีก่อนนะครับ
เนี่ยก็ติเขามาเอา
เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับ ข้างในถ้ำเข้าไปในถ้ำจะมีหินย้อย ผาย้อยอย่างสวยงามเป็นระยิบระยับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลึกๆนะครับ เข้าไปในข้างในจะมีผาย้อย ดูเป็นธรรมชาติอย่างสวยงาม มีค้างคาวเยอะแยะแล้วครับ เป็นที่อัศจรรย์ของในถ้ำ ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เราจะเข้าไปในถ้ำนะครับ เข้าไปในลึกๆ ตอนนี้ เดี๋ยวพักก่อนนะครับมันทางเข้ายากครับ ขออนุญาต ขยายทางเข้าก่อน เข้าไปมันมืดเดี๋ยวรอแสงไฟส่อง เข้าไปข้างในจะมีหิน ย้อยลงมา ดูจะเหมือนเหล็กไหลนะครับแต่ไม่ จับดูไม่ได้นะครับ ดูแต่ตาเปล่า เข้าไปข้างใน ลึก ดูตาเปล่าเหมือนจะเป็นเหล็กไหล คนโบราณ เขาพูดกันว่ามีข้างในมีเหล็กไหลครับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในลึกๆนะครับ